อันนี้คือหนังสือเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยเนี่ยเป็นของ องตวนนะครับ เซง เซงเต็งซูเปรีเป็นชาว ฝรั่งเศส อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในเนื้อหาของหนังสือเจ้าชายน้อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ อืมนักเครื่องบินนักขับเครื่องบิน ท่านหนึ่งได้ขับรถไปตกที่ทะเลทรายซาฮารานะครับ แล้วก็เครื่องพัง ก็เซเซ ตื่นขึ้นมาก็ เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่ ทะเลทรายนะครับ แล้วเด็กคนนี้ก็มาบอกเอ้ยท่านเป็นใคร ก็ในนี้ฮะก็คุยกันแล้วเด็กก็มาจากดาวดวงอื่น เด็กบอกว่า ข้าคือเจ้าชายน้อยข้ามาจากดวงดาวอื่นนะ แล้วท่านเป็นใครอ้าวแล้ว ชายหนุ่มที่เป็นนายทหาร เครื่องบินนั้นก็เอ๊ะทำไมมีเด็กมาที่นี่เนาะ สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเคยมีเวลาอยู่นิ่งแบบสงบเย็นและหลับตาเพื่อพักผ่อนจิตวิญญาณที่ล้าเหนื่อยบ้างไหมถ้าเคยมีภาพใดปรากฏให้เห็นในห้วงเวลาที่ตามอง ตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นบ้างหรือไม่ การยังมีของฤดูกาลว่าสีใสที่เริงรมย์ องตวนก็จะเขียนกับการบรรยายใน จินตนาการของเขาอะว่าในจักรวาลที่เรามองไปบนท้องฟ้าเนี่ยมีดาวหมื่นพันล้านดวงแต่ก็มีดวงหนึ่งที่ จะมีเจ้าชายองค์น้อยๆสถิตอยู่ที่นั่นแล้วก็เหาะมาลงมายัง ดูแลดวงดาวต่างๆรวมทั้งโลกของเราด้วย และจังหวะนั้นน่ะเจ้าชายน้อยก็เดินเหาะลงมาที่โลกก็จึงบังเอิญมาที่ทะเลทรายที่นายทหารทำเครื่องบินหล่นพอดีไง แล้วนายทหารคนนั้นก็บาดเจ็บใช่ไหมแล้วเจ้าชายน้อยก็มาให้การช่วยเหลือ บอกว่าเอ้ยที่ดาวของเราอ่ะดวงเล็กนิดเดียวมีแค่ดอกกุหลาบดอกเดียว เราต้องดูแลดอกกุหลาบรดน้ำต้นไม้ดอกกุหลาบก็เหมือนกับมีชีวิตพูดคุยตอบโต้กับเจ้าชายน้อยใช่ไหม แล้วก็มี ดาวดวงอื่นก็มีดาวดวงนั้นก็เจอพระราชาดาวดวงนี้ก็เจอ นักการเมืองดาวดวงนั้นก็เจอนั้นเจอนี่ในจักรห้วงจักรวาลในสุริยจักรวาลนะดาวดวงเจ้าชายน้อยเป็นผู้ที่ดูแล แต่ก็ วันอยู่ประมาณสองสามวันเจ้าชายน้อยก็ถูกงูกัดแล้วก็บาดเจ็บแล้วเจ้าชายน้อยก็หายไปเหมือนเหาะกลับขึ้นไปดวงดาวของเขาอะ แต่ทหารคนนี้ก็เสียใจแล้วก็คิดถึงเจ้าชายน้อยเอ๊ะว่านี่คือความจริงหรือความฝันกันแน่หนังสือเรื่องนี้แต่งอ่ะมันเหมือนกับเป็นความจริงของนักแต่งของท่านนี้เลยนะอองตวนเซแปโดลี
What I wanna hear out there, whether you need to go boy right here. I mean, like out here, you know I mean what I say, I'm about it clear. I got a little bit of attitude, more than enough flair. Whatever you call, like what you want, whatever you don't you want, whatever it is, come on. Say all the things that we never say, say how it is, and how it's me, I
<laughs>